สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้ลูกค้าประจำกันครับ BMT ให้มาเปลี่ยนคอม้านะครับ6ล้อใหญ่ ก็จะมีบูชอยู่ด้านข้าง ตัวกลางก็คือแกนสลักแกนคอม้านะครับก็มีเปลี่ยนสลักแหนบด้วยนะครับเป็นแบบแท้นะครับ เอียง โอเคตีบูชพวกนี้นะครับต้อง ใจเย็นๆและตีให้ตรงๆนะครับผม ถ้าบิดโอกาสที่จะใส่ ตัวสลักมันอาจจะใส่ยากนะครับคันนี้จะเป็นฮีโน่6ล้อ6ล้อใหญ่นะครับ ฮีโน่500ต้องเทียบของครับพวกนี้ ช่างก็ นานๆจะทำไม่ค่อยได้ทำหรอกครับ6ล้อพอดีลูกค้า อยากให้ทำเพราะทำ10ล้อแล้ว ไม่มีปัญหาครับก็เลยให้มาทำ6ล้อให้และดูว่าเสื้อจะหลวมนิดหน่อยเดี๋ยวจะใส่แหวนให้มันตึงอีกหน่อยครับจะได้ให้มันแน่นขึ้นนิดนึงแหวนก็ดูครับมันจะมีสเปคของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะใช้เป็นเขาเรียกแผ่นชิมช่วยเสริมนะครับถ้าเกิดว่ามันยังหลวมนะครับเบ้าหลวมนิดๆครับเดี๋ยว ชดเชยด้วยใช้การแผ่นชิมเสริมเอาครับเดี๋ยวขอช่างประกอบก่อนนะครับงานละเอียดต้องลงมือเองครับ วันนี้ลูกค้าประจำกันครับ BMT ให้มาเปลี่ยนคอม้านะครับ6ล้อใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มงานไปบ้างแล้วนะครับมาถึงประมาณก่อนเที่ยงนิดหน่อย ถอดล้อถอดอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเปิดฝาครับ ตีสลักออก ตี ตัวนี้มันก็จะมี สลักขัดนะครับ เป็นน็อตเป็นเหมือนกับปากฉลามนะครับเสียบล็อกไม่ให้ตัวแกนมันขยับนะครับ ให้แต่ตัว แกนขยับเฉพาะด้านบนด้านล่างก็คือตัวคอม้าหมุนขยับ คอม้าหมุนขยับ ก็คือล้อนั่นเองครับ แล้วก็จะประกอบด้วยบูท นี่ครับ ก็จะมีบูทอยู่ด้านข้าง ตัวกลางก็คือแกนสลักแกนคอม้านะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอถอดสักครู่นะครับผม หลวมค่อนข้างเยอะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ นิดหน่อยครับก็ ให้เปลี่ยนยกเป็นชุดนะครับจะได้ไม่ต้องทำหลายครั้งนะครับผม ก็มีเปลี่ยนสลักแหนบด้วยนะครับ อันนี้ถอดแล้วก็ประกอบอยู่นะครับผม ประกอบเข้าไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ สลักแหนบนะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับตัวเก่าเอาลงมาแล้วครับ สึกบ้างพอสมควรครับ ทำเปลี่ยนทีเดียวครับก็ให้มันดีเลย ฝั่งนู้นก็กำลังจะใส่อยู่นะครับ ข้างหน้าก็ใส่ล็อกอยู่นะครับ ข้างหลังครับกำลังใส่แหวนอยู่นะครับ สลักแหนบสลักคอม้านะครับก็เอามาแล้วครับผม เป็นแบบแท้นะครับ ก็เดี๋ยว ขอประกอบสลักแหนบก่อนนะครับผม แล้วก็มาใส่คอม้ากันต่อครับ ตอนนี้กำลังตีบูทเปลี่ยนบูทนะครับเอาบูทออกแล้วแล้วก็ตอนนี้ตีบูทเข้านะครับ ตัวบูทนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ เอียงเอียง โอเค โอเค ตีบูทพวกนี้นะครับต้อง ใจเย็นๆและตีให้ตรงๆนะครับผม ถ้าบิดโอกาสที่จะใส่ ตัวสลักมันอาจจะใส่ยากนะครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบสลักนะครับว่า บูทจะใส่ได้เป็นปกติไหมอย่างนี้ถือว่าปกติครับ โอเค ตอกยาวลงไปเลย ทดสอบทั้งตัวครับ ว่ามีปัญหาไหมถ้าไม่มีปัญหาก็คือจบ อันนี้ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองตัวกลางนิดหน่อยตัวกลางปกติก็จะค่อนข้างฟิต ตึงๆพอประมาณนะครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ ตัวบูทเข้าไปนะครับแล้วก็ทดสอบเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ประกอบกันแล้ว ตอนนี้ใส่ซีลก่อนนะครับแล้วก็ใส่บูทตามเข้าไปคันนี้จะเป็นฮีโน่6ล้อ6ล้อใหญ่นะครับ ฮีโน่ไม่แน่ใจเรียกรุ่นอะไรนะครับฮีโน่500หรืออะไรสักอย่าง สลักแหนบก็จะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งกับ10ล้อตัวเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับ ฮีโน่อีกรุ่นหนึ่งก็จะตัวนี้จะ ตัวสลักก็จะยาวกว่านิดหน่อยมันต้องเทียบของครับพวกนี้ ช่างก็ นานๆจะทำไม่ค่อยได้ทำหรอกครับ6ล้อพอดีลูกค้า อยากให้ทำเพราะทำ10ล้อแล้ว ไม่มีปัญหาครับก็เลยให้มาทำ6ล้อให้ ครับแล้วก็ตีบูทเข้าไปนะครับ และดูว่าเสื้อจะหลวมนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะใส่แหวนให้มันตึงอีกหน่อยครับ จะได้ให้มันแน่นขึ้นนิดนึง แหวนก็ดูครับมันจะมีสเปคของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะใช้เป็นเขาเรียกแผ่นชิมช่วยเสริมนะครับถ้าเกิดว่ามันยังหลวมนะครับ ตอนนี้เอาพอดีเลย เจ๋วเลย ฝั่งนู้นตึงนิดนึงก็พอดีพอดีครับฝั่งนี้อาจจะเบ้าหลวมนิดๆครับแต่เดี๋ยว ชดเชยด้วยใช้การแผ่นชิมเสริมเอาครับ ก็เดี๋ยวประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอช่างประกอบก่อนนะครับงานละเอียดต้องลงมือเองครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ พอดี ช่างต้องทำงานไปด้วยนะครับก็เลยไม่สามารถถ่ายตอนที่ตีสลักใส่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยอัดระบีเสร็จแล้วนะครับ สลักแหนบก็อัดระบีเรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับมีปัญหาโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยครับสวัสดีครับ